กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมอูดิตโดรนเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีสินค้านะครับมาแนะนำกันนะครับเป็นเครื่องชาร์จ ยี่ห้อ อี วี Peak นะครับ สำหรับทีมอูดิตแล้วนะครับมีเครื่องชาร์จยี่ห้อนี้ประจำนะครับถือว่าเป็นเครื่องชาร์จประจำกายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเราได้ผ่านการทดสอบแล้วก็ทดลองมาแล้วมากกว่า สอง ปีนะครับในการใช้งาน แล้วก็ ต้องยอมรับว่าความเสถียรในเรื่องของ balance charge นั้นเสถียรที่สุดในบรรดาเครื่องชาร์จที่มีอยู่ในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับเป็น อี วี Peak ยู สี่ เอช พี กับ อี วี Peak ยู ห้า Plus นะครับตัวจะใหญ่กว่านิดนึง ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมีความแตกต่างกันตรงที่ในเรื่องของแอมป์นะครับค่าแอมป์ อี วี Peak ยู สี่ นั้นจะมีค่าแอมป์อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับส่วน อี วี Peak ยู ห้า Plus นะครับจะมีค่าแอมป์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ แอมป์ ในเรื่องของกำลังไฟนะครับ อี วี Peak ยู สี่ เอช พี นั้นจะมีกำลังไฟอยู่ที่สูงสุด สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับส่วน ยู ห้า Plus นะครับก็จะมีกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามพัน วัตต์ด้วยกันนะครับตระกูล อี วี Peak นะครับพวกเครื่องชาร์จ อี วี Peak นั้นจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ balance charge นะครับ balance charge ที่ดีนะครับจะไม่ทำให้แบตเตอรี่ของเราเสียนะครับ หลายท่านอาจจะคงเคยเจอนะครับปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมไวนะครับแบตเตอรี่บวมนะครับสาเหตุส่วนใหญ่นะครับเกิดจาก balance charge ที่ไม่เสถียรของเครื่องชาร์จเองนะครับชาร์จกระแสไฟเข้าไปแล้วก็ไปทำลายนะทำร้ายเซลล์แบตเตอรี่นะครับ ยิ่งเราเร่งชาร์จนะครับชาร์จในแอมป์ที่สูงๆนะครับก็จะทำให้ เซลล์แบตเตอรี่ของเรานั้นพังไวเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่เคยพูดกันไปแล้วนะครับเรื่องต้นทุนของการทำโดรนเกษตรนะครับ ต้นทุนนั้นอยู่ที่แบตเตอรี่ ยิ่งเราสามารถที่จะ save แบตเตอรี่ได้มากเท่าไหร่นะครับหรือว่ามีอุปกรณ์ที่ ใช้งานแล้วมีความเสถียร แล้วก็รักษาแบตเตอรี่ของเราให้ใช้ได้นานๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะคืนทุนได้ได้ไวขึ้นนะครับ เครื่องชาร์จยี่ห้อ อี วี Peak นะครับมีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแค่ไม่กี่กี่รายนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นทีมอูดิตนะครับที่จัดจำหน่ายโดยตรงนะครับจากบริษัทหรือหรือโรงงานผู้ผลิตนะครับ ซึ่งเราเองนะครับสามารถที่จะซ่อมบำรุงนะครับดูแลหลังงานขายอย่างที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าทีมอูดิตนั้นเชี่ยวชาญในการซ่อมบำรุงนะครับเครื่องชาร์จแทบทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็เราซ่อมในการวิเคราะห์เชิงลึกนะครับไม่ไม่ได้ซ่อมแบบผิวเผินหรือว่าเปลี่ยน ยกบอร์ดนะครับซึ่งการซ่อมแบบนี้เองนะครับหรือการวิเคราะห์แบบนี้เองจะทำให้ท่านเองนะครับสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เอาไปลงทุนในเรื่องของต้นทุนที่มันแปรผันตลอดเวลาอย่างเช่นแบตเตอรี่ได้นะครับ ความว่าท่านสามารถอุ่นใจได้เลยนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องชาร์จ อี วี Peak มีศูนย์บริการมีคนดูแลหลังงานขายตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามีกลุ่มสมาชิก อี วี Peak โดยตรงนะครับที่เอาไว้แจ้งปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีความผิดพลาดจากโรงงานผู้ผลิตเขาแจ้งมาเนี่ยทางทีมอูดิตก็สามารถที่จะเรียกเครื่องเข้ามาจัดการได้นะครับแล้วก็ดูแลหลังงานขายกันต่อไปนะครับยาวๆเลยนะครับ สรุปนะครับเครื่องชาร์จ EVPeak ยู สี่ เอช พี แล้วก็เครื่องชาร์จ EVPeak รุ่น ยู ห้า Plus นะครับรวมถึงตัว Hub ยู บี ห้า ไฟว์ Pro นะครับที่ใช้คู่กับเครื่องชาร์จ EVPeak ยู ห้า นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ครั้งละ สี่ ก้อนนะครับถ้ารวม สอง ข้างก็เป็น แปด ก้อนด้วยกันทีเดียวเชียวนะครับฝากกันเอาไว้นะครับเครื่องชาร์จ EVPeak เครื่องชาร์จที่มีความเสถียรที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับแล้วก็มีทีมหลังงานขายที่เป็นระดับมืออาชีพนะครับที่สามารถดูแลท่านได้แบบเชิงลึกเลยกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านสนใจสินค้า EVPeak ทุกตัวทุกรุ่นนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ของบริษัทอูดิตหรือว่าเพจทีมช่างอูดิตโดรนเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ